วางดีๆเท้าอ่ะ ไป จะไปปราบมารกัน
วันน้ากัน
ที่ไหน
วันไหนเนี่ย กันนกก่อน
มันไม่มีบารมีไม่เกิด
ไปกันนกก่อน
เป็นในวันนี้ ดีๆ อ่ะ ลง ตาลง ตึ๊บ อ่ะ แล้วนะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมดแดง ฮะ มันปุยอะไร
หว่านปุ๋ยข้าว
อ๋อไป ไป มาเดิน หมวกเมียกหมวกคือบ่เอา
ชื่อไม่เปรี้ยวชื่อ
ไปมึงตาไปหว่านปุ๋ย
อ่ะ
โอ้โห ว้าว อัปเดตเลยนะคะมาถึงหว่านปุ๋ยเลย เดี๋ยวมาหาข้าวร่มให้น้องก่อน
แม่แม่
เดี๋ยวมาหาข้าวร่มให้น้องก่อนเดี๋ยว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเรามาใส่ปุ๋ยข้าวกัน นอนเนียด
เดิม วิ่งฟ้าเลย
อะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเอ่ย สวัสดีค่ะคุณปู่ <laughs> เอาหลานน้อยมานอนแหนด เสาร์อาทิตย์หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเอามาด้วยมา
เรื่องอะไร
เมียนไม่นี่หนูให้ห่างตาว่าอะไรมันไกลน้ำ
ช่วงผมรับเช้ามาแลงก็นอนบ่ได้มาแล้ว บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์
จ้า
เสาร์วันอาทิตย์มาไกลเติบอยู่ได้ผ่านเมื่อย
ป่ะ น้ำปูเนาะ
มันกันนกแหลกเลย
ไกลเติบอยู่
เย็นมาปูอยู่เนี่ย
ไม่ได้ไม่กันกันหมดแหละ
เย็นเนี่ย โอ้ยไม่ต้องพูดเลย
พูดเปิดไม่ติเอาแล้ว
กำลังเว่าเปลี่ยนปู3 ขวบ 5 เดือนเว่าเป็นเปลี่ยนต่อปากต่อคำ
ดิวดิวดิว
<laughs> ไป ไปไหม
ตั้งกันโฮม
ไปกันโฮมไปเร็วกลางร่มกลางร่มขึ้นเร็ว
จ้อง
ไป จะได้ไม่นอนแหนด
ถังบักหลายเลย
เทปูนมันจะเป็นไรมันไม่เกี่ยวกัน
อะ
อ๋อเขาจะไปเทปูน
ไม่
อ่ะ
มันต้องมีถังเนี่ยมันจังสิวานปุ๊บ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 โลด
ไป มาถึงก็หว่านข้าวหว่านปุ๋ยเนาะหว่านเขาว่าสันตามมาหาแม่ เรามี have the baby นะ baby มานี่ baby มา หนูไม่ต้องไปพ่อลงไป หนูอยู่กับแม่เนี่ย เดี๋ยวพ่อขึ้นมา เราจะถ่ายวิว รอบๆนะคะ FC เนาะนะคะ มุกตา ร้อนแดดไหมร้อนแดด
หนูกลัวน้องจมน้ำ
ทำไมล่ะคะ
หนูจม
ใครล่ะคะ หนูกลัวจมน้ำหนูอย่าไปนะลูกนะเด็กนะถ้าจมน้ำมามันอันตรายเด้ นะหายใจไม่ออกด้วยเด้ถ้าจมน้ำอ่ะเข้าใจไหม ย้อนแม่ด้วยนะ เอาเขาลงมากลางดีเลย เขาลงมากลางดี ใช่จะได้ไม่ร้อน
เห็นมากอ่ะเห็นไหม
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
เห็นมากอ่ะ
ใครเก่ง
นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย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 ดูดิ
ไอ้ป้าเถน
เฮ้ยเนี่ยดูดิ
ป้าเถน ป้าเถน
ใช่ยังไม่ได้วาง
เอาดีดี ดีดี ฟังลุงหวานตรงนี้เม็ดหนึ่งมาแล้ว2 เม็ดอยู่นี่แล้ว นอกนั้นเจ้าหวานเลย
ลงข้างล่างเลยเดี๋ยวว่านปุ๋ยนั่น
เข้าใจนั่นละนานนั่นเลยมาเลย
มุกตายอย่ากวนคุณแม่สิอู้ย
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง ข้างวานแล้ว
อ่ะลงตาทำดีๆลูกขลุ่มคุณยายจะหัก เอาแม่ถ้าไม่ทำดีๆแม่จะไม่รักเนี่ย
ถ้าหมดปุ๋ยเราก็มาถอนหญ้าแล้วก็พอเพราะว่ามัน เราได้ลงแล้วต้องถอนหญ้าเลย มันพออยู่บ่หมดแล้วบ่ปุ๋ยอ่ะ
โอ้ยพ่อย่าอยู่นี่ เพราะว่าแปลงสุดท้ายแล้ว
อืม
เขาหวานเดี๋ยวเราถอนหญ้าเลยเนาะ
พอแล้วเจ้าก็ต้องว่าแล้วดีๆแปลงนี่ก็จบเลย
อ่า
เพราะว่ามันสิได้หูว่าไผวานแล้ว
แมน
เจ้าไม่ต้องลงแล้ว
มันสิบ่ทั่ว
เอาแต่ตักไปให้เขาหน่อย
เอาตักมาให้ดีๆก็ได้ค่ะ
ก็ต้องไปถอนหญ้าให้หมดนี่ไร่นี้ เพราะว่าถ้าเราลงหมดมันไม่นานก็เสร็จนะ
พอเลี้ยวเลยวันนี้
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยว
เลี้ยวเลยเลี้ยวไปนั่นแหละ มุมนั้นลุงลงหลายเลยเด้อ
ครับ เดินตัดแม่นปะ
แม่มุมนี้ครับ
ไปเลยค่ะเลี้ยวกลับเลยค่ะ
กลับเลย
เลี้ยวกลับเลย <laughs> มุกตาบอกเลี้ยวกลับเลย เลี้ยวกลับเลยเลี้ยว
ดูเกิด
เอามานี่มานี่มา
ดูเกิด
มา
ดูเกิด ดูเกิด
ไหนกลับตรงไหนคะ
ดูเกิด
อุ้ยเรามากับตัวน้อยนะคะก็จะมีปัญหานิดนึงแล้วนะคะคนน้อยนะคะโน่นนี่นั่นนะคะ เอาไม่มีไม่ใช่ยุงลูก
ตรงนี้
อ่ะกางพัดลมไว้เออจะได้ไม่ร้อนนี่ ดูมาหาพ่อมาเดินมาเร็วเดินมาเร็วเดินมาเร็ว เดินมาเร็ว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  เดินมาเร็วเนี่ยอยู่ลงกับแม่นี่ ไปไหนเด้อ มานั่งลง นั่งลงก่อน เนี่ยนะคะ
มันกันน้ำมือ
จับด้วยกันจับด้วยกันจะเย็นร่มๆนี่ก็จะมีตอนนู้นก็จะมีนะพี่เสือแมงทับพลูนะคะตุ้มตามนะคะแล้วตอนนั้นก็จะเป็นพี่ลอมนะคะกลางไร่นี้เนาะ
เอาข้อด้วย
อันนี้พ่อด้วย พ่อใคร
พ่อแผน
พ่อของใคร
พ่อแผน
พ่อใครคะ
พ่อแผน
พ่อมุกตา
พ่อตา
อันนี้ก็เป็นนาลุงเนาะนะคะก้อนนะคะ
พ่ออารมณ์ด้วย
ป้าลอม ป้าลอมลูกไม่ใช่ป้าไม่ใช่พี่ ป้าลอม
อารมณ์เหรอ
ป้าลอมเหรอ
แม่เราไม่ด้วย
อันนี้ป้าลอมด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแม่ถินนะคะพี่อนุสรอดิศรเนาะพี่เฟื่องของป้าไทยบ้าน
ไปสอนด้วยไปสอนเนี่ยไม่
มีด้วยมีด้วยไหม
ไปสอน
พ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาแล้วเย้
เอาวันนี้มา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 
มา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  พ่อชูชูพ่อชูตาย
นอนแน่แต่ไม่มีแล้ว ในน้ำไหนเนี่ยมันตุดนู่น
หมดยังเด ปุ๋ยหมดยัง
ยัง
อุ้ยใครเนี่ยลุงเสือทำไมลุงเสือแต่งตัวอย่างนี้
น้องจวนนะมันนี่ตรงนี้
บอกผมแน่นะ
ฮะ
บอกผมแน่นะ
เออ
อาจารย์จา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 
รู้แล้ว หมวกดีๆหายไปไหน
จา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 
อ๋อโอ้ยอย่าพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
ถ้าเขาหวานแล้วเราไปถอนหญ้าไม่ดีบ่เนี่ยเดี๋ยวก็หมด
ดี
เออช่วยกันถอดหญ้าต่อ อ่ะ
ท่าน
ไปเติมให้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวยาวเลย
เติมปุ๋ยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ